สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงไหมพระตะบองนะคะ ไหมพระตะบองและผ้าไหมกำปงจาม ปัจจุบันนี้นะคะ แทบจะไม่มีการทอไหมขึ้นมานะคะ ที่พบเห็นอยู่ก็จะเป็นไหมเก่าเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งขนาดผ้าก็จะได้ไม่ได้มาตรฐานสากลในปัจจุบันนะคะ เพราะสมัยก่อนเขาเป็นการทอไว้ใช้เอง อย่างที่แก้วใส่เนี่ยค่ะ แคบมากค่ะ แค่144เซนนะคะ แก้วก็เลยจับรวบๆแล้วก็มัดไว้ข้างหน้า เหมือนเป็นหน้านางเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ได้พอดีตัวแก้วพอดิบพอดีเลยค่ะ เพราะจะนุ่งแบบพับมาแบบโบราณไม่ได้เลยนะคะ ขยุ่มขยุ่ม แล้วก็เอาเชือกผูกแล้วเข็มขัดรัดไว้ตรงข้างหน้าสังเกตเห็นไหมคะ แต่เหมือนที่พี่คนเขาใส่นี่ จะเป็นผ้าที่ทอขึ้นใหม่ค่ะ แต่เป็นลายนกกระงาวนะคะ ที่แก้วใส่นี่เป็นของเก่า เรียกว่าลายกระดูกงูค่ะ กระดูกงูแล้วมีเหมือนลูกกระดูกงูเขาเรียกกระดูกงูตาวัวค่ะ ข้างในจะเหมือนลูกกระตาวัว เป็นจินตนาการของคนโบราณนะคะ ผ้ารุ่นใหม่นี่ที่ทอขึ้นมานี่ ก็จะเป็นลวดลายและสีสันที่สดใสเห็นไหมคะ เป็นสีเขียว สีเหลืองตัวนกกระงาว นกกระงาวนี่เป็นนกของเขมรเขาอะเนาะ นี่มาจากพระตะบองนี่ของเขมรใช่ไหมคะ ของแก้วเป็นพระตะบองของพี่เขาน่าจะเป็นผ้าจาม กำปงจาม คราวนี้ แล้วผ้าเก่าเนี่ยค่ะ เนื้อไหมจะเป็นไหมนุ่มผิวนะคะ เป็นไหมบ้านค่ะ แล้วเขาจะใช้ฟืมสั้น และเป็นฟืมไม้ด้วยนะคะ ที่ทอผ้าค่ะ และเนื้อผ้าจะหลากหลายจะไม่เหมือนกันสักผืนนะ แต่ละลายจะมีแค่ผืนเดียว เพราะว่าแต่ละคนก็ทอใส่ของกันเองนะคะ แต่ถ้าเราจะดูว่าไหมใหม่กับไหมเก่านี่จะเป็นยังไงนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างไหมใหม่คือไหมใหม่จะได้ที่ทอขึ้นใหม่หมายถึงทอใหม่จะได้มาตรฐานค่ะ แล้วสีและลวดลายก็จะแปลกใหม่ เนื้อผ้านี่ไม่มีตำหนิหรือขาดนะคะ เป็นรู ผ้าจะเป็นลายเดียวกัน และสีเดียวกันมีซ้ำหลายผืน คือหาซื้อได้ง่ายด้วยค่ะ คือเขาจะทอออกมาหลายๆผืนเลย แต่ไหมเก่าอ่ะจะมีสังเกตที่แก้วใส่นะคะ จะเป็นสีแบบนี้เขาจะย้อมด้วยมะเกลือค่ะ ลูกมะเกลือค่ะ สีดำมะเกลือ แล้วก็สีแดงเม็ดมะขาม จากเปลือกไม้ สีมันจะต่างจากของใหม่สังเกตดูค่ะ แล้ว ของเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนาะ อ๋อ ของใหม่จะมีลักษณะ เมื่อกี้พูดถึงของเก่าใช่ไหม พูดของเก่าก่อน สับสนแล้วค่ะ ขอโทษ หมายถึงว่าไหมเก่าจะมีลักษณะไม่เหมือนใคร โครงสร้างอาจจะคล้ายกันแต่จะไม่เหมือนกันเป๊ะ เนื้อผ้าจะเป็นแบบเฉพาะตัวไม่ซ้ำกัน ให้ความรู้สึกคลาสสิกไม่เบื่อง่าย แล้วทำมาจากไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านยิ่งบำรุงยิ่งสวยขึ้นค่ะ ส่วน ของเก่าเนี่ย ผ้าจะหายากและมีตำหนิ เช่นรอยขาด แล้วมีรูหรือตามดนะคะ เพราะเกิดจากผ้ากินตัวเนาะ มีรอยเปื้อน ขนาดไม่ได้มาตรฐานใช่ไหม ของใหม่นี่ได้มาตรฐานสากล สีและลวดลายแปลกใหม่ เนื้อผ้าไม่มีตำหนิหรือขาดเป็นรู ผ้าจะเป็นลายเดียวกัน สีเดียวกันซ้ำหลายผืน ซึ่งหาซื้อได้ง่ายนะคะ ของเก่านี่หาซื้อได้ยากค่ะ แต่ผ้าเลือกเจ้าของค่ะ แต่ผ้าแต่ละผืนที่แก้วได้มาจะมีรอยขาด แล้วเขาจะชุนนะคะ บางทีแก้วก็มาชุนเอง ยิ่งผ้าขาดเป็นรูยิ่งมีคุณค่านะคะ ดูสีลวดลายต่างกันมากเลยค่ะ ในเมื่อผ้าแคบใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาขยายข้างก็ได้ ต่อขยายข้างแบบซื้อผ้าไหมญี่ปุ่นมาค่ะ แล้วเราก็นุ่งหลบไปด้านใน แต่ผืนที่แก้วนุ่งนี่แก้วจะไม่ต่อ แล้วซื้อผ้าไหมญี่ปุ่นเหมือนกันสีดำมาต่อหัวข้างบนค่ะ เพราะผ้าจะสั้น เราก็ต่อหัวผ้าก็จะได้ยาวขึ้นนะคะ ถ้าคนตัวใหญ่เขาก็จะเอาผ้ามาสีที่คล้ายๆกันเนี่ย มาต่อขยายข้างแล้วก็นุ่งพับหลบเข้าไปเนาะ นี่แหละค่ะ ความงามและความมีคุณค่าของผ้านะคะ ไม่ว่าผ้าใหม่หรือผ้าเก่าก็สวยงามเหมือนกันเลยค่ะ แต่ผ้าเก่าก็มีคุณค่าต่อจิตใจเนาะ เป็นผ้าสะสมของแก้ว แก้วชอบ แก้วจะทยอยเอาออกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม ชมให้จบนะคะ แล้วค่อยกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์นะคะ รักแก้วน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆนะคะเพื่อนๆ จุ๊บจุ๊บจุ๊บค่ะ